สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจส่งสายลับแฝงตัวเทเลแกรมเยาวชนเกาะติดม็อบเคลื่อนไหวรับมือบิ๊กเซอร์ไพรส์ได้แน่วันที่ 21 ตุลาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัยรองผบชน.เปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวกลุ่มผู้ชุมนุมที่บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ว่าทางหน่วยข่าวตำรวจติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งเรื่องการใช้ศัพท์แสลงและสัญลักษณ์มือเฉพาะกลุ่มถือเป็นเรื่องปกติที่ทุกม็อบมักใช้คำศัพท์ใหม่ๆมาเรียกแทนเจ้าหน้าที่พร้อมบอกว่าผู้ชุมนุมเรียกแทนตำรวจว่ามอคค่าดีกว่าเรียกตำรวจว่าแตงโมหน่อยนึงพลตำรวจตรีปิยะเผยต่อว่าทางเราได้แฝงตัวติดตามแอปพลิเคชัน Telegram ของกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นเพื่อป้องกันการยกระดับและเตรียมความพร้อมมาตรการป้องกันจึงมั่นใจว่าตำรวจสามารถรับบิ๊กเซอร์ไพรส์จากกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนทั้งนี้สำหรับศัพท์แสลงที่ใช้ในม็อบปัจจุบันหรือรหัสม็อบที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะกลุ่มอาทิแครอทเท่ากับพระเบบี้แครอทเท่ากับเณรบล็อกโคลีเท่ากับทหารมอคค่าเท่ากับตำรวจสีกากีโอเลี้ยงเท่ากับชุดควบคุมฝูงชนโอยัวเท่ากับรถฉีดน้ำผสมสีฟ้ารถเข็นขายลูกชิ้นเท่ากับหน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วนาตาชาโรมานอฟเท่ากับสายลับแกงเท่ากับแกล้งหลอกแกงเท่ากับแกล้งเทเท่ากับทิ้งโพเท่ากับโพลิสตัวอย่างเช่นหลอกตำรวจว่าจะไปอีกที่หนึ่งแต่ไปอีกที่หนึ่งนั่นก็คือแกงนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ